ข้อที่ 3 นะครับ ยางรถยนต์เส้นหนึ่งมีปริมาตร 10 ลิตร อัดอากาศจนมีความดัน 32 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส เมื่อใช้งานไประยะหนึ่งพบว่า ความดันเนี่ยลดลงเหลือ 28 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ที่อุณหภูมิเดียวกันจำนวนโมลของอากาศที่รั่วออกจากยางรถยนต์เนี่ยเป็นเท่าใด เมื่อกำหนดให้ยางรถยนต์เนี่ยมีปริมาตรคงที่ จากสูตรของแก๊สนะครับ PV เท่ากับ nRT ตอนแรกมีความดัน 32 ปอนด์ แล้วก็เมื่อใช้งานไประยะหนึ่งพบว่าความดันลดลงนะครับ เหลือ 28 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว แสดงว่า P เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ และโจทย์ต้องการจำนวนโมลใช่ไหมครับ แสดงว่าจำนวนโมลก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง ปริมาตรคงที่ V ตัดทิ้ง R ตัดทิ้ง อุณหภูมิ โจทย์บอกว่าที่อุณหภูมิเดียวกันเนาะ อุณหภูมิตัดทิ้งนะครับ อยากรู้ n เนาะ ตัดรูปนะครับ เอา p มาเป็นตัวหารเนาะ จะเป็น n ส่วน p เท่ากับ n ส่วน p ใช่ไหม จะเป็น n 1ส่วน p 1เท่ากับ n 2ส่วนด้วย p 2ครับ สังเกตนะครับ หน่วยของความดันเนาะ ตอนแรกให้มา 32 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ให้เป็น p 1สังเกตหน่วยนะครับ มันใช้ไม่ได้นะ ต้องแปลงหน่วยให้เป็นบรรยากาศก่อนนะครับ โดยการหาร 14.7 นะ แล้วก็ p 2ก็ต้องแปลงเหมือนกันเนาะ p 2 28 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว แปลงให้เป็นบรรยากาศนะครับ หารด้วย 14.7 P 1นะครับ จะได้เป็น 2.18 บรรยากาศ ขอเขียนเป็น ATM แล้วกันเนาะ P 2นะครับ จะได้เป็น 1.90 นะครับ ATM เราลองแทนค่าลงไปดูเนาะ N1 ไม่รู้ใช่ไหมครับ ติดไว้เนาะ ส่วนด้วย P1 ก็คือ 2.18 เท่ากับ N2 เราก็ไม่รู้ค่าใช่ไหม ใส่แบบนี้ ส่วนด้วย P2 นะครับ P2 คือ 1.90 สังเกตว่ามันติดทั้ง N1 แล้วก็ N2 เลยใช่ไหมครับทำต่อไม่ได้เนาะ เอาใหม่ งั้นใช้แบบนี้ จากสูตรของแก๊สเนาะ PV เท่ากับ nRT P ตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม จาก 32 ปอนด์เนาะไปเป็นที่ 8 ปอนด์ขอเรียกมันว่า P1 ลบกับ P2 ก็แล้วกัน V โจทย์ก็ให้มาแล้วใช่ไหม แทนลงไปเนาะ เท่ากับ N นะครับ อยากรู้ว่าจำนวนโมลที่รั่วออกจากยางรถยนต์เป็นเท่าไหร่ใช่ไหม ก็คือ N1 ลบ N2 R ก็รู้ค่าใช่ไหม แล้วก็ T ก็คืออุณหภูมิก็รู้ค่าใช่ไหม ทำการจัดรูปนะครับ ย้าย RT ตรงนี้ไปเป็นตัวส่วนเนาะ จะเป็น N1 ลบ N2 เท่ากับ P1 ลบกับ P2 คูณด้วย V ส่วนด้วย RT P1 ลบ P2 ครับ P1 ก็คือ 2.18 คือความดันที่เราแปลงค่ามาแล้วเนาะ ลบกับ 1.90 คูณกับ V ปริมาตรก็คือ 10 ส่วนด้วย R นะครับ 0.0821 และคูณด้วยอุณหภูมิเนาะ 25 องศาเซลเซียส แปลงเป็นเคลวินใช่ไหมครับ บวก 273 เข้ามาเนาะ จะได้ 298 เคลวิน แทนค่าลงไปเนาะ จากนั้นนะครับทำการหาค่าออกมา จะได้เป็น 0.11 นะครับ นี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการจะรู้เนาะ โมลตอนแรกลบกับโมลตอนหลัง เท่ากับ 0.11 โมล